คุณกำลังฟัง กคศ Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน สัปดาห์นี้กคศ Let's Listen ก็ยังคงทำหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้รวมไปถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของสำนักงานกกสให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยค่ะดิฉันนางสาววินัทแก้วประเสริฐนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกกสรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับเรื่องราวความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศที่น่าสนใจนั้นเราเริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆที่เพิ่งเสร็จสิ้นกันไปอย่างการอบรมเชิงปฏิบัติการ พี เอ เสริมพลังการบริหารสร้างครูสอนดีผู้เรียนมีความสุขค่ะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากกลุ่มเป้าหมายนั่นก็คือผู้อำนวยการสถานศึกษาเพราะว่าหลังจากการเปิดรับสมัครไปก็มีผอ.ที่ให้ความสนใจส่งใบสมัครเข้ามาคัดเลือกกันจำนวนทั้งสิ้น สองพันสิบเจ็ด คนเลยทีเดียวค่ะสำนักงานกคศได้คัดเลือก หกสิบ คนที่จะได้เข้ามาทำการอบรมแบบออนไซต์โดยกระจายไปในแต่ละสังกัดทั้งจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากรมส่งเสริมการเรียนรู้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษค่ะซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมกันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะในการอบรมเราได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมพบปะพูดคุยพร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะกับผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เข้าร่วมการอบรมค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและโฆษกกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความยินดีกับผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้และเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่หลังจากการอบรมเสร็จสิ้นไปแล้วก็จะได้กลับไปเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสถานศึกษาซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำให้ผอ.ทุกๆท่านคำนึงถึงหัวใจที่สำคัญของการศึกษาซึ่งก็คือผู้เรียนท่านบอกว่าหากครูทุ่มเทในการเรียนการสอนมีหัวใจของความเป็นครูหัวใจที่รักเด็กกระทรวงศึกษาธิการเองก็พร้อมที่จะผลักดันทุกๆท่านและพร้อมที่จะรับฟังผลจากการดำเนินการที่เกิดขึ้นทุกเรื่องเพื่อที่จะผลักดัน พี เอ และปรับระบบให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสามารถเอื้อประโยชน์ต่อครูทุกท่านให้มากที่สุดโดยหวังว่าผอ.ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้จะร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายให้กับกระทรวงศึกษาธิการและช่วยกันถ่ายทอดสิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาช่วยกันทำให้ครูมีความสุขผู้เรียนมีความสุขและส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อการศึกษาของประเทศต่อไปค่ะในส่วนของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและโฆษกกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมในการอบรมว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นได้ให้ความสำคัญกับการดูแลการศึกษา โดยเฉพาะนโยบายในเรื่องของการลดภาระให้กับครู นักเรียนรวมถึงผู้ปกครอง ท่านบอกว่าโรงเรียนจะต้องไม่เป็นเพียงแค่ที่เรียนหนังสือเท่านั้น แต่ต้องสามารถสร้างทักษะและเติมเต็มความฝันให้กับผู้เรียนได้ เด็กๆ จะต้องมีโอกาสในการค้นหาตัวตน ค้นหาสิ่งที่ชอบ ความฝัน และได้พัฒนาฝีมือในสิ่งที่ตนเองถนัด พี เอ เองก็ถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยลดภาระครู โดยจากการรับฟังข้อคิดเห็นในการดำเนินการ พี เอ นั้น อาจจะต้องมีการปรับระบบเพิ่มเติมเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน และเพิ่มทางเลือกตามความถนัดของครู ทั้งนี้สำนักงานกกสและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้หารือร่วมกันและได้ข้อสรุปในการดำเนินการในระยะต่อไปแล้วค่ะนอกจากนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตรเอราวัณเลขาธิการกคศก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำนักงานกคศพร้อมที่จะขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและมีแผนที่จะปรับระบบ พี เอ โดยเพิ่มทางเลือกให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งการเพิ่มความหลากหลายของห้องเรียนเพิ่มทางเลือกในการยื่นคำขอวิทยาฐานะปรับปรุงตัวชี้วัดการประเมินด้านผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเพิ่มช่องทางการแนบหลักฐานการได้รับรางวัลหรือได้รับการรับรองและจัดทำแอปพลิเคชันสำหรับการติดต่อสื่อสารกับกรรมการประเมินในระบบ ดี พี เอ ต่อไปนั่นเองค่ะซึ่งสำนักงานกคศก็ได้ทำการสำรวจความพึงพอใจหลังจากการอบรมโดยผอ.สถานศึกษาที่เข้ารับการอบรมมีความพึงพอใจในระดับสูงทั้งด้านหลักสูตรเนื้อหาเวลาการจัดกิจกรรมด้านวิทยากรการประชาสัมพันธ์สถานที่อบรมและด้านการนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์โดยมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอื่นๆเช่นการเพิ่มระยะเวลาในการอบรมการเพิ่มสาระความรู้เกี่ยวกับประเด็นของ พี เอ และ ดี พี เอ เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อหาและกิจกรรมการขยายการอบรมไปในส่วนภูมิภาคการจัดกิจกรรมเชิงพัฒนาครูสู่ห้องเรียนการศึกษาดูงานในโรงเรียนต้นแบบสำนักงานกคศเองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความสนใจกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะและนอกจากกิจกรรมนี้แล้วเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาประสิทธิภาพผู้ปฏิบัติงานการเงินและการบัญชีของเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูโดยได้แบ่งการอบรมออกเป็นสองครั้งซึ่งมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเงินทุนหมุนเวียนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคเหนือและภาคกลางเข้ามาร่วมการประชุมกว่าสามร้อยคนค่ะและได้รับเกียรติจากดอกเตอร์พิเชษฐ์วันทองรองเลขาธิการกคศเป็นประธานเปิดการประชุมและบรรยายพิเศษด้วยค่ะสำนักงานกคสได้ให้ความสำคัญกับบุคลากรผู้ปฏิบัติงานเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการบรรเทาและแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามนโยบายขับเคลื่อนการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงมีการจัดประชุมขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินการเบิกจ่ายเงินการบันทึกบัญชีและการจัดทำรายการทางการเงินให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้สามารถปฏิบัติงาน และจัดทำรายงานผลการดำเนินงานได้ถูกต้อง รวมทั้งรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานเงินทุนหมุนเวียน โดยมีผู้แทนจากกรมบัญชีกลาง และผู้บริหารสำนักงานกคศเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน การเบิกจ่ายเงิน และการดำเนินงานเงินทุนหมุนเวียนเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูค่ะปิดท้ายกันที่ผลการศึกษาภายใต้โครงการการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรดิจิทัล และแนวทางในการใช้ทรัพยากรดิจิทัลสำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์แบบผสมผสาน ในการศึกษาขั้นพื้นฐานในประเทศไทยโดยยูนิเซฟและคีนันฟาวเดชั่นเอเชียเปิดเผยผลการศึกษาดังกล่าว โดยพบว่าจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจทั่วโลก รวมถึงผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้มีการใช้ทรัพยากรดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนเพิ่มขึ้นแต่จากข้อค้นพบเชิงปริมาณและคุณภาพยังพบช่องว่างและอุปสรรคในการใช้ทรัพยากรดิจิทัลในประเทศไทย ครูมีการนำทรัพยากรดิจิทัลไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ครูบางคนมีความรู้ความสามารถในการออกแบบและพัฒนาทรัพยากรดิจิทัล แต่อย่างไรก็ตามจากการศึกษายังพบข้อจำกัดด้านการขาดทรัพยากรและการสนับสนุนจากผู้เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลด้วยดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องแก้ไข คือการลดช่องว่างของการเข้าถึงทรัพยากรดิจิทัล รวมถึงความไม่เท่าเทียมกันของการใช้ทรัพยากรดิจิทัลในนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษค่ะ โดยได้เสนอข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย สี่ รูปแบบความคิดริเริ่มในการแก้ปัญหา เพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจน ได้แก่ หนึ่ง ทางออกสู่ความรู้คอมพิวเตอร์ของครู สอง แนวทางการส่งเสริมความสามารถในการค้นพบสาม วิธีแก้ปัญหาภาระงานที่มากเกินไปของครู และ สี่ การออกแบบห้องเรียนการเรียนรู้ โดยในการแก้ไขปัญหาภาระงานที่มากเกินไปของครูในความคิดริเริ่มที่ สาม คือ ผลการศึกษาได้เสนอกิจกรรมสำคัญที่ควรได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่การสนับสนุนนโยบายปัจจุบันเกี่ยวกับการทบทวนและประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงานของครูหรือว่า วอ พี เอ ของสำนักงานกคศ รวมถึงการบริหารงานบุคคลเพื่อการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาในครั้งนี้ที่เกี่ยวกับภาระงานที่มากเกินไปของครู และการส่งเสริมให้ครูสร้างวิดีโอและใช้วิดีโอเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบและการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้ครูสามารถลดภาระงานในการเตรียมเอกสารจำนวนมากสำหรับการตรวจสอบและการประเมินผลการปฏิบัติงานและครูมีเวลามากขึ้นในการเพิ่มทักษะให้กับตนเองในการใช้ทรัพยากรดิจิทัล รวมถึงการที่ครูอาจใช้วิดีโอการสอนเป็นแหล่งดิจิทัลในห้องเรียน ซึ่งจะช่วยลดภาระงานในการเตรียมสื่อการสอน จากข้อเสนอแนะเชิงนโยบายดังกล่าว มีความสอดคล้องกับนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการที่ต้องการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาในการประเมินวิทยาฐานะ ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ด้วยการปรับระบบการประเมินวิทยาฐานะที่เน้นตามสภาพจริง ลดการทำเอกสาร ขั้นตอนการประเมินไม่ซับซ้อนและเป็นธรรม รวมถึงการจัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ ด้วยการสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์ในการช่วยจัดการเรียนการสอนต่างๆที่มีประสิทธิภาพ สามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์ รองรับการใช้งานให้เพียงพอกับจำนวนครูผู้สอน เพื่อนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุขต่อไปค่ะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน สามารถติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และความเคลื่อนไหวต่างๆ ของสำนักงานกคศผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ช่อง YouTube สำนักงานกคศ และเว็บไซต์ของสำนักงานกคศที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ที อี พี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับกคศ Let's Listen ในครั้งต่อไปนั้น จะนำความรู้สาระเรื่องใดมานำเสนอติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ที่ กคศ Let's Listen Podcast